สวัสดีครับ ในโลกการลงทุนทุกวันนี้เนี่ยตัวเลือกมันเยอะมากนะครับ ทั้งหุ้น ทั้งกองทุน คริปโต การจะหาอะไรที่มันใช่กับเราจริงๆเนี่ยบางทีก็เป็นเรื่องท้าทายเหมือนกัน ทั้งเรื่องเวลา เรื่องความเสี่ยง หรือข้อมูลที่อาจจะไม่พอ วันนี้เราเลยจะมาลองเจาะลึกเรื่องหนึ่งครับ ที่หลายคนพูดถึงกัน คือ VOO เราจะอิงจากวิดีโอของช่องนักคิดมั่งคั่ง Well Thinker นะครับ ที่เขาถามว่า VOO คืออะไร ทำไมนักลงทุนทั่วโลกถึงถือไว้ตลอดชีวิต เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่า VOO มันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงน่าสนใจ โดยเฉพาะกับคนที่มองการลงทุนยาวๆนะครับ แล้วก็มีข้อควรระวังอะไรบ้าง
ค่ะ VOO นะคะ หรือชื่อเต็มๆ คือ Vanguard S&P 500 ETF มันเป็นกองทุนรวมดัชนีประเภท ETF ค่ะ หรือ Exchange Traded Fund ซึ่งมันซื้อขายในตลาดหุ้นได้เลยเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง
อ๋อครับ ซื้อขายเหมือนหุ้นเลย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆนะคะ มันก็เหมือนแบบว่าเป็นตะกร้าใบใหญ่อะค่ะ ที่เขาใส่หุ้นของบริษัทที่ใหญ่ที่สุด 500 แห่งแรกในสหรัฐเอาไว้ ตามดัชนี S&P 500 นะคะ
500 บริษัทเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พวก Apple Microsoft Amazon อะไรแบบเนี้ยก็คือรวมอยู่ในนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เราซื้อ VOO แค่หน่วยเดียวเนี่ย ก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าของหุ้นบริษัทชั้นนำพวกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ ซื้อตัวเดียวได้กระจายไปตั้ง 500 บริษัท อันนี้มันช่วยลดความปวดหัวเรื่องเลือกหุ้นไปได้เยอะเลยนะครับ แต่คำถามสำคัญเลยคือทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนั้นครับ ถึงขั้นที่บางคนบอกว่าถือไปตลอดชีวิต อะไรคือจุดเด่นจริง ๆ ของมันครับ
ค่ะ จุดแข็งข้อแรกเลยนะคะ ที่สำคัญมากๆๆคือเรื่องค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก คือ expense ratio หรือค่าใช้จ่ายกองทุนของ VOO เนี่ย มันอยู่ที่แค่ 0.03%ต่อปีเองค่ะ
0.03
ใช่ค่ะ 0.03%เท่านั้นเอง ลองเทียบกับกองทุน Active Fund ในไทยดูนะคะ บางกองอาจจะเก็บ 1.5%หรือ 2%ต่อปีเลยก็ได้
ครับครับ
ส่วนต่างตรงนี้เนี่ยแรก ๆ อาจจะดูเหมือนเล็กน้อยนะคะ แต่พอผ่านไปนานๆ 20-30 ปี มันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่มากเลยนะคะ ที่เราไม่ได้เสียไปเปล่าๆ เงินส่วนนี้มันก็ได้อยู่ลงทุนต่อ สร้างผลตอบแทนทบต้นไปเรื่อยๆ ค่ะทำให้พอร์ตเราโตได้เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
โห จริงด้วยครับ พอเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลย ส่วนต่างเกือบ 2%ต่อปี ทบไป 30 ปีนี่มหาศาลจริง ๆ แล้วเรื่องการกระจายความเสี่ยงล่ะครับ การมี 500 หุ้นในตะกร้าเนี่ย มันดียังไง ดีกว่าเราไปเลือกหุ้นเด่นๆ ไม่กี่ตัวเหรอครับ ในเมื่อหุ้นเด่นๆ มันอาจจะให้ผลตอบแทนสูงกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือการกระจายความเสี่ยงใน 500 บริษัทผ่าน VOO เนี่ย มันช่วยลดความผัน